สวัสดีครับ อาชีพตำรวจนี่นะครับ ถือเป็นภารกิจที่ค่อนข้างหนักเลย แล้วก็ต้องเผชิญกับความกดดันสูงมากๆด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบเยอะทั้งเรื่องสุขภาพจิต แล้วก็เรื่องการทำงานโดยตรงเลยนะคะ
ครับ ในการสำรวจของเราวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ถึงแนวทางสร้างความสุขความสำเร็จให้กับตำรวจ จากหนังสือคู่มือเป็นตำรวจผู้มีความสุขของครูธรรม วงษ์แสงทอง
ค่ะ เล่มนี้นี่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มองแค่ความสุขแบบผิวเผิน แต่พยายามเอาศาสตร์หลาย ๆ อย่างมาผสมผสานกัน ทั้งจิตวิทยา หลักธรรมทางพุทธศาสนา แล้วก็พวกแนวคิดพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เป็นแนวทางที่แบบปฏิบัติได้จริง แล้วก็ยั่งยืนไว้ค่ะสำหรับตำรวจ
การผสมผสานสามศาสตร์นี่น่าสนใจนะครับ ยิ่งพอรู้ว่าผู้เขียนคือครูธรรม วงษ์แสงทอง ท่านมีพื้นฐานทั้งพุทธศาสนา เป็นครู เป็นผู้บริหาร แล้วก็เป็นวิทยากรด้านพัฒนาจิตใจมานาน
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าตัวหนังสือเองเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนเพื่อนแท้หรือกัลยาณมิตรให้ตำรวจเลยนะคะ คอยเตือนสติให้กำลังใจดึงขึ้นมาจากปัญหาอะไรแบบนี้
ค่ะ แล้วแนวทางหลักๆ ที่เขาเอามาผสมกันนี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมี 1 คือจิตวิทยาประยุกต์ อันเนี้ยจะเน้นเรื่องที่ตรงกับความท้าทายของตำรวจเลย เช่น พวกเทคนิคจัดการความเครียด แบบความเครียดฉับพลัน หรือวิธีสร้างความเข้มแข็งทางใจที่เรียกว่า resilience อะค่ะ แล้วก็การเสริมสร้างความมั่นใจเวลาปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อืม แล้วในส่วนของพระพุทธศาสนาล่ะครับ เขาเอาหลักธรรมมาปรับใช้ยังไงบ้างครับ ดูเหมือนจะซับซ้อน
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ คือเขาไม่ได้ยกมาลอยๆนะคะ แต่พยายามเชื่อมโยงให้เห็นภาพ อย่างหลักอริยสัจสี่เนี่ย ความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ก็นำมาใช้วิเคราะห์ความทุกข์ในงานตำรวจ เช่น ความเครียด ความเหนื่อยล้าทางใจ
ครับครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยว่ามันมาจากไหน เช่น แรงกดดันจากคดี สภาพแวดล้อม แล้วก็ให้เห็นว่าความดับทุกข์มันเป็นไปได้นะ คือสภาวะที่ใจสงบหรือนิโรธ แล้วก็ชี้หนทางดับทุกข์ก็คือมรรคนั่นเองค่ะ
อ๋อ หมายความว่ามรรค8หนทาง 8 ประการก็ถูกนำมาปรับใช้เป็นแนวปฏิบัติจริง ๆ ในชีวิตประจำวันตำรวจเลย
อมตัวเองในสถานการณ์กดดัน หรือการทำงานโดยมีเมตตาเป็นพื้นฐาน ซึ่งไม่ใช่ความอ่อนแอนะคะ แต่เป็นการทำงานด้วยความเข้าใจ เห็นใจ ปรารถนาดี แม้ในสถานการณ์ที่ต้องเด็ดขาดก็ตาม
โอ้ฟังดูเป็นการเอาหลักธรรมมาใช้ได้ลึกซึ้งมากครับ แล้วส่วนที่ 3 การพัฒนาตนเอง อันนี้เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
อันนี้จะเน้นทักษะที่จำเป็นสำหรับความก้าวหน้าแล้วก็ความสุขในอาชีพตำรวจยุคนี้เลยค่ะ อย่างการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว การพัฒนาทักษะสำคัญสำคัญ เช่น การสื่อสาร การแก้ปัญหา การตัดสินใจ แล้วก็เรื่องการบริหารเวลาให้มันมีประสิทธิภาพ ให้เกิดสมดุลนะคะ ไม่ใช่ทำงานหนักจนหมดไฟไป
ครับแล้วหนังสือก็ยังชี้ด้วยใช่ไหมครับว่า ความสุขของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการทำงานเลย
ขึ้น แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้น การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นทั้งเพื่อนร่วมงาน ประชาชนก็จะเป็นไปในทางบวกมากขึ้น
ลดข้อขัดแย้ง ลดความผิดพลาดได้
ใช่ค่ะ และยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันปัญหาสุขภาพจิตด้วยทั้งซึมเศร้า ความเครียดสะสม ในหนังสือเขาก็มีตัวอย่างนะคะตำรวจที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขด้วย อย่างคุณสมชายที่ใช้หลักเจริญสติมาช่วยควบคุมสถานการณ์ตึงเครียด หรือคุณวิภาวดีที่เน้นสร้างสัมพันธ์ที่ดีในหน่วยงาน ทีมก็เลยทำงานดีมีความสุข มันสะท้อนว่าความสำเร็จกับความสุขมันไปด้วยกันได้จริง ๆ ค่ะ
แสดงว่าเนื้อหามันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องข้างในใจ การปรับทัศนคติ การฝึกจิต ไปจนถึงทักษะการทำงานที่จับต้องได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ครบเลย แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผู้เขียนเน้นย้ำไว้น่าสนใจมาก คือเขาเปรียบเทียบว่าการอ่านคู่มืออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้เราว่ายน้ำเป็นนะ ต้องลงสระไปฝึกจริงๆ
ครับจริง
การอ่านหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็ต้องเอาหลักการ แนวคิด เทคนิคต่างๆ ไปลองปรับใช้ในบริบทของตัวเอง ต้องใช้สติ ใช้ปัญญาไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวค่ะ
เป็นข้อคิดที่สำคัญมากเลยครับ ไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องลงมือทำแล้วก็ปรับให้เข้ากับเราจริง ๆ
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ แก่นสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ก็คือความสุขความสำเร็จในอาชีพตำรวจ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้พัฒนาขึ้นได้จริง ๆ ผ่านการรวมเอาความรู้จิตวิทยา หลักธรรมมานำทางความคิด การกระทำแล้วก็การพัฒนาทักษะตัวเองอย่างสม่ำเสมอ กุญแจสำคัญเลยก็คือต้องมีสติ รู้เท่าทันตัวเอง มีปัญญาในการเลือกปรับใช้วิธีต่างๆ แล้วก็ต้องให้เวลากับการฝึกฝนลงมือทำด้วยค่ะ
ครับ เป็นแนวทางที่มองรอบด้านแล้วก็ให้ความหวังมากๆเลยนะครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่หนังสืออาจจะทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือว่า ในเมื่อบทบาทหน้าที่สภาพแวดล้อม หรือแม้แต่ประสบการณ์ของตำรวจแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันมาก แล้วการจะเอาหลักการดีๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ให้มัน work จริง ๆ เหมาะสมที่สุดกับบริบทเฉพาะตัวของแต่ละคน ควรจะเริ่มต้นยังไง หรือมีแนวทางพิจารณาแบบไหน อันนี้ก็คงเป็นโจทย์ให้แต่ละท่านนำกลับไปลองสำรวจตัวเองกันต่อนะครับ